ขอญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ต่อเนื่องกันสักพักหนึ่ง ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มเถอะนะ หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราว ถึงเราหยุดไม่ได้ เราละไม่ได้ เราแยกไม่ได้ ก็ขอให้เรารู้จักคำว่าเจริญสติความรู้ตัว อยู่ปัจจุบันแล้วก็รู้ให้ต่อเนื่อง ระลึกได้เมื่อไหร่ให้เรารีบทำ อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้ง อย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง การเจริญสติเป็นลักษณะอย่างนี้ การเจริญสติที่ต่อเนื่องกันเป็นลักษณะอย่างนี้ ต่อไปก็การควบคุมจิต ควบคุมอารมณ์ จนกว่าจะรู้ลักษณะของจิตหรือว่ารู้ลักษณะวิญญาณในกายของเรา ว่าวิญญาณที่ เกิดเป็นอย่างไร วิญญาณที่ปกติเป็นอย่างไร บางคนบางท่านก็พูดหลายสิ่งหลายอย่าง บางทีก็เรียกว่าใจ บางทีก็เรียกว่าวิญญาณ แล้วแต่จะ แล้วแต่จะพูด แล้วแต่จะคิด ใจก็คือความเป็นกลางนั่นแหละ วิญญาณก็อยู่ที่ใจนั่นแหละ ใจกับวิญญาณ ถ้าวิญญาณไม่เกิดเขาก็นิ่ง นิ่งอยู่ที่กลางใจ วิญญาณไม่มีกิเลสเขาก็นิ่ง เราพยายามสร้างตัวรู้ให้ต่อเนื่อง เราก็จะรู้เท่าทัน รู้ไม่ทันต้นเหตุ เราก็รู้จักควบคุม ก็เรียกว่าสมถะ ขณะที่วิญญาณเกิดนั่นแหละ บางทีความคิดที่ไม่ได้ตั้งใจคิดแทรกเข้ามา เขาเรียกว่าอาการของขันธ์ห้า ซึ่งมีกันทุกคน จะมีมากมีน้อยมีกันทุกคน ใจทุกคนก็ฝักใฝ่ในบุญ ในการทำบุญ ในการให้ทาน ในการฝักใฝ่ในการสนใจ แต่การสนใจด้วยความอยากที่เกิดจากตัวใจนั้นเขายังเกิดอยู่ เราต้องมาดับความเกิดแล้วก็สังเกตวิเคราะห์จนกว่าใจใจของเราจะคลายออกจากอาการของขันธ์ห้าได้ เราก็จะรู้ลักษณะของความว่าง ว่างจากขันธ์ห้า แต่ตัวใจยังเกิดความยินดียินร้าย ยังเกิดกิเลสอยู่ เราก็มาจัดการสติที่เราสร้างขึ้นมา แล้วก็มาควบคุมใจของเรา มาดับมาหยุดมาละที่ใจของเรา แล้วก็ทำในสิ่งตรงกันข้าม ใจเกิดความ อย่างเช่นใจเกิดความโกรธ เราก็ดับความโกรธ เราก็ให้อภัยทาน ใจเกิดความโลภ เราก็ดับความโลภ เราก็เอาออก เราก็คลาย เราก็เป็นผู้ให้ ทำในสิ่งตรงกันข้าม ใจของเรามีความแข็งกระด้าง เราก็พยายาม ปรับสภาพใจของเราให้มีความอ่อนโยนอ่อนน้อมมีความเสียสละ หนุนกำลังสติปัญญาไปทำหน้าที่แทนทุกเรื่องท่านถึงบอกว่าตนเป็นที่พึ่งของตน ตนแรกคือตัวสติความรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมาตนที่สองคือตัวใจ ใจที่คลายออกจากความคิด ใจที่ไม่หลงความคิดใจที่ไม่เกิดกิเลส ทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ต้องพยายามทำกันรู้ลักษณะของใจรู้ฐานของใจให้ชัดเจน สักวันหนึ่งเราก็จะ มองเห็นหนทางเดินว่าการเกิดเป็นทุกข์เราก็จะไม่เกิด เพียงแค่ตัววิญญาณเกิดหรือขันธ์ห้ามาปรุงแต่งวิญญาณเราต้องละทำความเข้าใจเราละ เราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์เราก็จะเข้าใจในธรรมะ ของพระพุทธองค์ธรรมะก็คือธรรมชาติธรรมชาติของวิญญาณหรือว่าธรรมชาติของใจที่ไม่มีกิเลส ธรรมชาติของโลกธรรม คือ ลาภยศสรรเสริญสุขทุกข์นินทาโลกธรรมแปดเขาก็เป็นอยู่อย่างนั้น กายเนื้อของเราก็ทำหน้าที่ของเราอยู่อย่างนี้ ตาหูจมูกลิ้นกายซึ่งเป็นทางผ่านของรูปรสกลิ่นเสียง เรามีความรู้ตัวหรือว่ามีสติรู้ใจของเราให้ใจรับรู้ผิดถูกชั่วดียังไงสติปัญญาไปแก้ไขพยายามกันนะอย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้ง ทุกอริยบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายขณะทำการทำงาน มีสติรู้ใจใจรับรู้ อยู่ตลอดเวลา การพูดง่ายนะการลงมือการสังเกตการวิเคราะห์ต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรมีความขยันหมั่นเพียรมีความเสียสละมีความอดทน ทุกอย่างตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งนอนหลับ ไม่ให้ใจของเราเกิดความอยากแม้แต่นิดเดียวอยากในอาหารก็เหมือนกัน อยากในรูปในรสในกลิ่นในเสียง เพียงแค่ความอยากเราก็ไม่ให้เกิด กับความไม่อยากอีก ไม่ทั้งอยากทั้งไม่อยากอีกถ้าใจของเราไม่เป็นกลางไม่นิ่งมันก็อาจจะ หาความเป็นกลางนี่ก็ต้องยากอยู่ก็ต้องพยายามควบคุมอบรมมันพร่ำสอนอยู่ตลอดเวลา จนกว่าเขาจะนิ่งได้นั่นแหละ ใจที่ฝึกดีแล้วถึงจะนำความสุขมาให้ช่วงใหม่ๆมันก็วิ่งหาทางเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกัน ใจก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆขันธ์ห้าก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆกิเลสก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆกำลังฝ่ายไหนมันจะเยอะกว่ากันฝ่ายสติปัญญาฝ่ายกุศลทำบ่อยๆจนกว่าอยู่ในโอวาทของสติปัญญาเราได้เอาสติปัญญาเราไปใช้ได้นั่นแหละถึงจะอยู่กับสมมติอย่างมีความสงบความสุขกัน หลวงพ่อก็เพียงแค่เล่าให้ฟังถ้าพวกท่านไม่ไปศึกษาไม่ไปทำตั้งแต่ต้นเหตุก็จะไม่เข้าใจก็จะอยู่กับบุญ ทำบุญเป็นช่วงๆแต่การละการดับการตามทำความเข้าใจ มันจะ ไม่ต่อเนื่องเราก็ต้องพยายามดูรู้ให้ต่อเนื่องอย่าให้คลาดสายตาสติปัญญาไปได้เลยเราก็ต้องพยายามกันนะเอาเอาวันนี้ก็จะเริญธรรมอย่างตอนนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างฐานต่อทำความเข้าใจกันเอา